สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเคสโทรศัพท์ที่สามารถใส่บัตรแล้วก็ใส่เงินได้นะคะ แถมสามารถ หิ้วหรือว่าสะพายข้างได้ด้วยค่ะ ซึ่งเคสโทรศัพท์นี้นะคะ ซื้อมาจาก Shopee นะคะ ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีประกอบด้วย สาม อย่างค่ะ คือเคสโทรศัพท์นะคะ ซึ่งตัวเคสตัวนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนตรงตรงด้านหลังค่ะ ตรงนี้สามารถแกะแล้วก็จะมีที่ใส่บัตรให้นะคะ หรือว่าที่ใส่แบงก์ก็ได้ค่ะ พับแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ช่องสำหรับใส่แบงก์ก็ได้นะคะ พับเข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีสายห้อยนะคะ ที่เป็นสามารถแบบหิ้วค่ะ แบบสายสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสายแบบสายสะพายเป็นสายยาวนะคะ อันนี้คือโทรศัพท์ของเรานะคะ ที่จะใส่ก็คือเป็น Samsung เอ ห้าสอง ห้า จี นะคะ อันนี้ก็จะใส่ตัวกรอบเข้าไปเลย วิธีการใส่ก็ง่ายๆค่ะ กดเข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ จะมีใส่ปมตรงนี้ล็อกตรงนี้ก็คือพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะลองใส่หูให้ดูนะคะ หิ้วให้ดูค่ะ คือสายสั้นนะคะ สามารถคล้องมือได้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ ก็ถือว่าราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนี้ ถือว่าราคาใช้ได้นะคะ ไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ คือสายยาวนะคะ คือสามารถสะพายข้างได้เลยนะคะ และสามารถปรับระดับความสั้นความยาวของสายได้เลยค่ะ ตามต้องการได้เลยค่ะ จะใส่ทั้งสองสายเลยก็ได้นะคะ สายสั้นและก็สายยาวใส่เข้าไปพร้อมกันอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ และตัวนี้นะคะยังสามารถที่จะใช้เป็น ขาตั้งโทรศัพท์ได้อีกนะคะ ก็ลองแกะออกดูแบบนี้นะคะ เสร็จเนี่ยค่ะ ก็ลองเอาโทรศัพท์ตั้งดูค่ะ อันนี้ก็คือตั้งอยู่เลยนะคะ ตั้งอยู่จริงค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนขารองตั้งโทรศัพท์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ